สำหรับที่ลูกค้าบางท่านนะครับ มีข้อสงสัยว่าทำไมใช้งานไปสักพักแล้วนะครับ มีน้ำแข็งเกิดขึ้นบริเวณภายในตัวตู้นะครับ หรือสังเกตได้ว่าตัวตู้เนี่ยทำความเย็นไม่ได้ตามที่เราตั้งนะครับผมเอ่อเรามีวิธี ตรวจสอบได้ง่าย ๆนะครับ ถ้าเราเปิดตัวตู้มาเนี่ย ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนไม่ได้ใช้เป็น แอล อี ดี Soft Wall นะครับ ข้างหลังจะเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ เราจะสามารถดูตัวแผ่นสแตนเลสได้เลยนะครับว่ามีน้ำแข็งเกาะขึ้นไหมนะครับ ถ้าไม่มีน้ำแข็งเกาะขึ้น หรือถ้าใช้เป็นตัวแผ่น แอล อี ดี Soft Wall ตัวนี้เราจะไม่เห็นน้ำแข็ง นะครับผม ให้ทำการนำมือถือเข้าไปในโหมดวิดีโอนะครับ แล้วก็เปิดแฟลช ทำการถ่ายครับผม พอถ่ายแล้ว เราจะนำมือถือเราเนี่ย สอดเข้าไปด้านใต้นะครับ บริเวณด้านใต้ตรงนี้นะครับผม ตรงช่อง ระหว่างตัวแผ่น แอล อี ดี หรือแผ่นสแตนเลสกับตัวช่องข้างล่างนะครับ ที่ drain น้ำออก แล้วเราจะลูดนะครับจากซ้าย ไปขวาช้าๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะนำคลิปออกมาดูครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าภายในตัวตู้เนี่ยมีตัวน้ำแข็งเกาะหรือไม่นะครับผม ถ้าหากมีน้ำแข็งเกาะนะครับผมให้เราเอ่อทำการ defrost น้ำแข็งออกก่อนนะครับผม โดยการที่ให้เรานำเนื้อออกมาพักนะครับ อาจจะเก็บเข้าช่องแช่เย็น หรือช่อง freeze นะครับ ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยการที่เรานำเนื้อเนี่ยมา wrap ก่อนนะครับ wrap ด้วยพลาสติกก่อนพลาสติก wrap อาหารนะครับ แล้วทำการปิดเครื่องนะครับ ให้เรียบร้อย เปิดประตู ทิ้งไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างน้อยเพื่อให้ตัวน้ำแข็งนะครับ ละลายออกมาจนหมดนะครับผม ทีนี้เวลาการละลายน้ำแข็งนะครับ ให้เรานำผ้าแห้งเนี่ยสอดเข้ามาบริเวณด้านใต้ตรงนี้ นะครับ เพื่อที่ว่าน้ำแข็งที่เขาจะหยดลงมาครับ เขาจะโดน ผ้าตัวนี้ดูดไว้ ไม่ลงไปในรูจนหมดนะครับ ถ้าไม่ได้ลงไป คือถ้าน้ำแข็งลงไปในรูเยอะเกินไป น้ำข้างหลังจะล้นตัวถังเก็บน้ำนะครับทำให้อาจจะเห็นว่ามีน้ำไหลออกมาบริเวณด้านหน้าเครื่อง หรือว่าบริเวณรอบๆตัวเครื่องได้ นะครับผม